เพ่
ฉลามเหรอ
ไม่พี่ออไอ้นาคอะ
อะไรหน่อย
รู้จักปะ
บรรยากาศไม่เย็นพอ
นี่บี
รู้จัก
ก็ใส่ถังน้ำแข็งดิ
แถวบ้านกูมีนาคอะ
บีได้กี่
ก็ใส่น้ำแข็งไปเย็นแน่นอน ไม่คิดจะตอบโต้ไม่คิดจะตอบโต้อะไรกูหน่อยเออ
อะไร
คือช่างมันเถอะไม่มีอะไร
<coughs>
นี่สีตายก็เหงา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 ใจ ใจแบบนี้ โอ้ไม่ต้องไปไม่จะจบไม่จบก่อน ว่าไม่อยากไม่อยากก็ ไม่จบ ใจ นะ
อืมฮึอืมฮึ เฮ้ยเหี้ย เอ้ยเอ้ยโอ้
โดนกูฟันไปแล้ว
เกือบแล้ว เกือบไอ้คินเกือบโดนข่ม
อันนี้เขาลำดับสิ่งอย่างไร
เกือบโดนข่มขืนแล้ว
โอ้ยเอ้ ไอ้คีนยิงกู
ฮะ
เอ้ย
sorry ครับพี่ชาย sorry
นี่มึงเอาคืนพี่เหรอ
นะ
เป็นเรื่องปกติพี่อย่าคิดมากการยิงกันเองเนี่ย
หมีมันนอนอยู่พี่
ไม่เอาพีจีผมก็ดีแค่ไหนแล้วพี่ผมว่านะ โอ้ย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 ชาเขียวชาเขียว
There's a creeper near. I can feel it.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดเครียดเลยเนี่ย ไปไง อู้หู ตื้อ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  เฮ้ยเหี้ย โอ้ เป้มึงกำลังโดนผีเกาหลังมึงอยู่ไม่รู้ รู้ว่าตัวไปเลย
ไม่รู้เลย
รู้หรือไม่มีคนจ้องจะเล่นตูดมึงอยู่
If it shoots, I'll make
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อไม่มีกล่อง
Check it out.
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยอันนั้นหนูใช่ไหม
ฮะ
หนู
ไหน อ่ะเรียบร้อยคีนอ่ะเรียบร้อย
เดียว เดียว ไอ้
เอ้ยไม่โดนกูเล่น
หนู
เออสวยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เนี่ยต้องรีก่อนนะเนี่ยแม่งเดี๋ยวล้มกันสองคนละไอ้คินเอาเรื่องก่อนโอ้ยเหี้ยโอ้โหไอ้คินแม่งมิดด้ามว่ะ ต้องให้คินก่อนว่ะ
ผมไม่เป็นไรพี่ผมไม่ผมเวลาผม
มีดาว
melee มันรีเลือดได้อยู่พี่ไม่เป็นไร
ขบวนมาแทงมา
เอ้า
ผมพอไหวอยู่
I need it.
เหี้ยหิวให้ตัวเองเฉย
เอ้า พี่ โอ้รั่วรั่วแล้วรั่ว
ชีพหายแล้ว
Defense kit.
รั่วจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
Auto turret set.
เฮ้ยกระโดดได้ด้วยเหรอไม่ปีนได้ด้วยเหรอ
เหี้ยหิวให้ตัวเองเฉยเหี้ย
ได้ดิเหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้คิน
ไม่ปีนได้ด้วยวะ
ไอ้พูด
This might slow them down.
กูรู้ว่าไม่ปีนไม่ได้แหละ
พี่ได้ดิ
มีคนรั่วกว่าว่ะ
เหี้ยหิวให้ตัวเองเฉยสัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ผมพอไหวอยู่ผมได้อยู่
ไม่กูหิวให้ตัวเองเฉยเมื่อกี้
อ๋อไม่ ก็ตามสภาพพี่
ไอ้เหี้ยกูได้ชื่อ
โอ้ความเกิดใหม่
พี่
คลิปแล้วไอ้เหี้ยหมอรั่วไอ้สัตว์
อย่าไอ้สัตว์
หมดแล้ว
เดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวกูเฝ้าตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยว melee ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเริ่มมันก็เด้งเองเอาแม่งมาทางนี้ไอ้สัตว์ มาแล้ว
แล้ว
Let's see them get past this.
คืออยู่
เฮ้ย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 
I'm in bad shape. Need meds.
โอ้
Take out the hazmat!
เฮ้ยหยุดยิง
เอ้าข้างหลังมา โอ้ย
อ้าว
มันมาจากไหนอ่ะ
<laughs>
โดนพุ่งใส่หลังเลย
ชิบเฮ้ย ลุกก่อนลุกยืนกันตอดไป เฮ้ย
เออ
โอ้โหไม่งทะลุถึงนี่เลย
โอ้ย โอ้ย
มันก็ตีนกูเลย ไม่ได้การละแป๊บ
Rest in peace.
อืม
โอ้กระสุนหมดอีก
นี่ นี่ไอ้ยะ
มันจะมาฆ่าหมอสัตว์
มันเยอะจังวะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแค่วิ่งผ่านไอ้เวน
เดี๋ยวไม่ต้องพี่ชุบเอง
Using a stim system.
ยี่บร
มันเยอะจังวะเฮ้ย
ไอ้คอมระเบิดคอม
เฮ้ย ไม่เป็นไรกูไหวอยู่
There's hazmat!
I'm okay I'm good
What's that one?
ตอนจะมาตายวะนะ
เฮ้ย
มาแล้ว
I'm getting used to that smell.
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันรั่วจังวะเกมนี้
กดใครผมไปไหนใครกด กดแล้วไอ้เหี้ย
มันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
มาหากูคนนึงมาหากูคนนึง
ไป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 
ไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไปกูมีอันนี้ละ
ออก ตั้ง หลักก่อนตั้ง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 หลัก
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
กูมียาแล้ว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 
ก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ผมไหวพี่ผมไหว ให้สองคนนั้นเลยผมไหวอยู่ผมไหวอยู่ผมโอเคผมกูด
แสงแสงแสงแล้ว
โอ้ยเหี้ยเป้สัตว์
ไม่โดนไม่โดนโดนเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
I see a hider.
ตกใจหมด
อุ้ย มาจากไหนไอ้เหี้ย
เอ้า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไอ้คีนเกินใหม่พอดี้
โอ
อ้าวเฮ้ย
ไอ้คีนเหรอ
กีดอย่าจับกูเลยกีดปล่อยกูไปกีด
ไอ้คีนเหรอไอ้คีน
ไอ้นี่มันไส้ส่วนตัวแล้ว
จะรอ
กดไอ้คีนมันเกิด
จะรอจะรอ
กดเลยไอ้คีนมันเกิดเลย
เหรอ
เฉย
เกิดปะวะ
โอ้มันไส้กันจัดแล้วไม่ลุมกระทืบเลยอะ
เออเกิดไอ้เหี้ยไอ้
เกิน
เออเกิดอะไรเอ้ยรีเลือดไงรีเลือดไง
เป้เอาเรือไปเป้เรือไปเป้มาหากูก่อน
Help.
เอ้ยเหี้ยโอ๊ย ไอ้ขีดไอ้เวน
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
กูควรต้องรู้สึก
ไอ้เนี่ย
ยังไงดีดิ
ถอยมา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 
Stim boost.
โอ้ย
I got here soon as
ไอ้เหี้ยกระสุนไม่ได้โหลดไอ้ เวน
Welcome back.
เว้ย
Reloading.
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอากระสุนก่อน
เฮ้ย
I see a big one.
ไม่เอว เออ
เอากระสุนก่อนเอากระสุนก่อน
หิวพี่ยายาหิว
เอาไอ้คอมมิดด้ามอีกแล้วไอ้คอมมิดด้าม
เฮ้ยเอาให้ตาย
ตอนแรกก็ไม่วิด ตอนแรกก็ไม่วิดด้ามหรอกไอ้เหี้ย
Someone give me some meds.
ไหนยาอยู่ไหนโอเคโอเคโอเค
โดนคนยิงตูด
นี่ไม่คิดไอ้คอมไม่คิดไม่คิด
เดี๋ยวกูฮิวให้คอมกัน
This should help.
เหลือไอ้คีนนี่แหละ
โดนคนยิงตูด
ไอ้คีน มาหาพี่ก่อนดิพี่ยิงอันนี้ให้ เอานี่ไปก่อน ดูดิมีของปะ
โอ้โห
เอ้า
โอ้โห
ใครยิงโดนถังเฮียกูไปแล้ว
อ้าว
4 คูณ 100แล้ว
ซิ่งซิ่งซิ่ง
Loading fresh ammo.
เอยเสียง
เฮ้ยอย่า
วิ่งผ่าเบ็ดง่ายๆ
เฮ้ยเสียง
ขึ้นมาขึ้นมาคีนขึ้นมา คีน เอาคีนเอายาไป
เฮ้ย
เฮ้ยยืนเฉยๆดิอย่ากูยิงให้ตัวเองอีกไอ้เหี้ย โอเคเหี้ยรอบนี้มาสวยรอบนี้มาดี เก็บไปด้วยคนนึงเลย
จะไปตาย จะไปตายท่าเดิมที่เดิมเลยเนี่ย
จริง
อู้เฮ้ยเอาป่ะพี่ เอาป่ะเออ
ไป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  เดี๋ยวกูยิง เคมอจะยิงเข้าวะไม่ยิง
ยิงเคมอทิ้งเลย เดี๋ยวป้อมปืนไม่ต้องยิงป้อมปืนไม่ต้องยิงเดี๋ยวกูไปเอาข้างหลัง
ยิงเลยยิงได้ยิงได้อุ้ยเหี้ย ป้อมปืนเอาไว้ยิงซอมบี้ไม่ดีกว่าพี่ปล่อยมันไว้อะ
ใช่พี่จะไปข้างหลังไง
อ๋อ โอ้ยเหี้ยซอมบี้ตีตุดเฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยอะดรีนาลีนสวยเลย
มาถึงละป้อมปืน เดี๋ยวปืนมาให้
เคมอก็เอาได้เฮีย
อ้อมได้อยู่อ้อมได้อยู่อ้อมได้อยู่
พี่ถึงแล้ว
ไปนึงมานึง
มีอะไรกล่องปืนด้วยเนี่ย
ไอ้รอยคินอยู่เนี่ยคินมา
เจอ chainsaw มาให้ด้วยนะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยคินเกือบตาย
อ้าวครับ
พี่กัน
อยู่เลยให้พร้อมก่อนค่อยเปิดนะ
MG
โดนระเบิดเหรอ
มาถึงที่
เฮ้ยลูกซอง
ใคร
ใครลูกซองออโต้เอ้ยลูกซอง คอมหลัง
โอ้ลูเกอร์
อ้าว
ไอ้เนี่ย เอ้า
Still, you'll be okay. You'll get it.
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยโดนพ่นน้ำ ชิบหายแล้ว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  ก่อน โอ้ทันอยู่ เฮ้ยกดผิด
เดี๋ยวเพิ่งกดนะ
กดแล้ว
ได้พี่
ฮะ
อะ
กดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ชิป
<laughs> กดแล้ว
ยังไม่พร้อมเลยไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันได้วางของอะไรเลยสัตว์เอ้ยชิบหายแล้วมันมาแล้ว
วางของเหรอชิบหายละ
เออไอ้เหี้ยมาแล้ว
แล้วกันตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยระเบิดบูมไอ้ระบอม
เนี่ยอะไร
เอ้ย
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ
เอ้า
อุ้ย
All that practice paid off.
Rest in peace.
เกือบตายเกือบเลยเฮีย
อีกฝั่งมาแล้ว
ไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลย เฮ้ยไป restart ใครไปรีสักคน
พี่มาละ
กิมเมอร์อยู่ไหน อ่ะ
Kill the screamer! Fast!
ด้านหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายยัง
Loading fresh ammo!
เอ้า
อ่า
เอ้า
โอ้
เรียบร้อย
อีกแล้ว
สองรอบแล้ว
อย่าทำกูคิดอย่าทำกู
ผมขืนเลย
I see a big one!
เอ้ยโทษพี่ เฮ้ยมันเอากูนี่ช็อตเลย
Finally dropped the bull!
มันมีปืนกลอยู่เนี่ยใครไม่ใครเอาไปเนี่ยปืนกลอะ เป้
เออผมขอแล้วกันผมใช้อันนี้อยู่
Anyone have meds?
โอเค
โอ้ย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 โดนที่อะไรอ่ะ
ไปไง
กดหน่อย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 
ไปเดี๋ยวกูโค้งให้
เป้ระวังหลัง
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
จะให้กระโดดฟัน
ไอ้เป้อยู่เฉย
อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเสียง Lurker วะ เป้ปืนระเบิดปืนระเบิดข้างอ่ะเป้ปืนระเบิดด้านขวา
Heads up. I see Titan.
เนี่ยนะเออเก็บเลย เฮ้ยตัวอะไรปีนมานั่นน่ะ
He's not hiding anymore.
เฮ้ย เฮ้ย เป้ยอบวิ่งมาขวางหน้า
ตาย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 
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
กูยังไม่อนุญาตให้มึงตายเป้
Stim boost.
เฮ้ย
กระสุนหมด
เอ้ยกูได้ยินเสียงเอ้ยถอยก่อน
Reloading.
กระสุนหมด
Using a stim pistol.
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยไอ้เหี้ยหลังมาไงเนี่ยไอ้สัตว์โอ้ย
ไม่หลังมึงอะ ขึ้นน้ำมาไง
ขึ้นเรือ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 
ไปอยู่พี่ไปอยู่อย่าไป
มาเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
เอ้ย เราเสียโอ้ in memory เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีคนตกเรือหนึ่งคนไอ้สัตว์
in memory เดี๋ยวคอยดูมันจะขึ้นนะขึ้นปะ
ไม่ขึ้นไอ้สัตว์
ไม่ skip ด้วย
Never.